จากกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยยื่นเบาะแสต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ดำเนินการไต่สวนสอบสวนเอาผิดพรรคสร้างอนาคตไทยที่จัดทำและติดตั้งป้ายโฆษณาหาเสียงไม่เป็นไปตามระเบียบของกกต.นั้น นายจิรชาติชายวงศ์หรือโอมผู้ประสานงานพรรคสร้างอนาคตไทยจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่านายศรีสุวรรณได้ร้องเรียนการติดป้ายของตนไปที่2หน่วยงานคือกกต.และเทศบาลเมืองลาดสวายให้ตรวจสอบป้ายว่าได้ดำเนินการในการแจ้งรายละเอียดต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ หลังจากที่นายศรีสุวรรณได้ร้องต่อกกต.ตนก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าทุกอย่างได้ดำเนินการตามที่ระเบียบกกต.กำหนดทั้งรายละเอียดผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างวันเดือนปีที่ผลิตครั้งที่ผลิตและจำนวนที่ผลิตแต่นายศรีสุวรรณยังไม่จบยังร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่2คือเทศบาลเมืองลาดสวายให้ตรวจสอบต่อไปว่าขณะนี้ยังไม่มีกฤษฎีกาการเลือกตั้งแล้วตนติดป้ายประชาสัมพันธ์ในที่สาธารณะได้อย่างไร ในเรื่องนี้ตนขอแจ้งนายศรีสุวรรณว่านายศรีสุวรรณต้องศึกษาข้อมูลก่อนที่จะร้องเรียนใครไม่เช่นนั้นจะเสียรังวัดนักร้องอันดับหนึ่งได้เนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งลงในราชกิจจานุเบกษาหน้าที่ 7 เล่มที่ 139 ตอนที่ 59 ก 23 กันยายน 2565 กรณีที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งผู้สมัครหรือพรรคการเมืองสามารถปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยวิธีการจัดทำขนาดจำนวนและสถานที่ให้ถือปฏิบัติตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งและผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดตนจึงได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์ ต้องขอขอบคุณคุณศรีสุวรรณเพราะการร้องเรียนทำให้ผมได้ตรวจสอบว่าผมดำเนินการถูกต้องหรือไม่ หากไม่ถูกต้องผมจะได้ดำเนินการแก้ไขผมเชื่อว่าการร้องเรียนทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะให้การดำเนินการต่างๆเป็นไปตามระเบียบกฎหมายผมไม่เชื่อจริงๆว่าการไปร้องเรียนนั้นจะดำเนินการไปเหมือนกับหลายๆเรื่องคนที่ผมเคยเจอคือมีการรับจ้างจากฝ่ายที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกกันให้มาแจ้งความ ผมเชื่อว่าพี่ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับไหนๆพี่ก็อยู่ลาดสวายเหมือนผมเรามาช่วยกันประสานหน่วยงานต่างๆในการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมช่วยผู้ป่วยโควิดสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่และมาช่วยแก้ไขปัญหาสาธารณะร่วมกันดีกว่านะครับ